เขาก็ มาต่อกันนะครับแบบฝึกหัดที่ 4.4 ข้อ2ใหญ่นะครับ โจทย์บอกว่าให้หาโมลและมวลของสารต่อไปนี้ครับ คราวนี้ ในการหาเนี่ยมันไม่ได้หาแค่อย่างเดียวนะมันหาโมลและหามวล โมลนี่ก็คือหมายถึงตัว N นะฮะ ครับผม หมายถึงตัว N นะครับ ส่วนมวลเนี่ยก็คือตัว G ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงโมลกับมวลเนี่ยมันก็ จะสัมพันธ์ กันระหว่าง N กับ G เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ้างอิงสูตร ก็จะมีสูตรก็คือ N เท่ากับ G ส่วน MW นะก็คือสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้สูตรเนี้ย ในการคำนวณ มาดูข้อกอไก่ก่อนนะครับ ก็ คาร์บอนไดออกไซด์ 1.806 คูณ 10 กำลัง 24 โมเลกุล คราวนี้สังเกตว่า มันไม่ได้มีแค่สูตรเดียวแล้วคราวนี้มันมีโมเลกุลเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อนสังเกตดูนะครับมีทั้งโมเลกุลและมีทั้ง โมลแล้วก็มีทั้งมวลโมลและมวลนี่ก็สูตรหนึ่งโมเลกุลก็อีกสูตรหนึ่ง แล้วเราทำไงกันดี อันนี้ต้องมีแผนการนะครับ เราทำอะไรต้อง วางแผนนะครับ แผนการของอาจารย์ก็คือนี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับเป็นแผนการที่เราเขียนไว้ เป็นลายแทงสมบัติหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็สอน ไปได้ประมาณ2แยกนี้ครับ2แยกนี้ครับ ส่วนแยกซ้ายกับแยกล่างนี่ยังไม่ได้สอนนะ คราวนี้ โจทย์ให้หาโมลและก็หามวลก็คือหมายถึงว่า โจทย์จะให้หาตัวนี้ก่อน หาโมลก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยมาหามวลก็คือหากรัมนั่นเอง แต่โจทย์ให้อะไรมาครับณตอนนี้ ให้โมเลกุลหรือ เราเรียกว่า อนุภาคนั่นเอง เพราะฉะนั้นแผนการเราคืออะไรโจทย์ให้ตัวนี้มาตัวเดียวแต่โจทย์จะให้หาตัวนี้และตัวนี้ นักเรียนก็ต้องทำตามลูกศรเนี่ยฮะ ถูกไหมครับไปแล้วฮะตามลูกศร มางี้เสร็จปั๊บ แล้วก็เป็นไงครับ ขึ้นมางี้ถูกไหมครับ ถูกไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนเอาอนุภาคให้แปลงเป็นโมลก่อนเสร็จแล้วแปลงโมลขึ้นไปเป็น กรัมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ เดี๋ยวเริ่มทำเลยแล้วกันนะ เพื่อมีการเสียเวลา นะครับก็ แปลงเลยแล้วกันนะครับ แปลงโมเลกุลให้กลายเป็นแปลงอนุภาคให้กลายเป็นโมลอ้างอิงสูตร ก็คือ n เท่ากับ อนุภาคหารด้วย 6.02 คูณ 10 กำลัง 23นะครับ ขอ copy หน่อยแล้วกัน นี่ครับสูตรนี้อ้างสูตรปึ้ง โจทย์ให้มาเท่าไหร่ 1.806 คูณ 10 กำลัง 24 โมเลกุลใส่เลยครับ หารด้วย 6.02 10 กำลัง 23 เหมือนกัน ตัวบนตัวล่างเนี่ยมันหน่วยเดียวกันนะครับถ้าโจทย์ถามเป็นโมเลกุล ไอ้ 6.02 นี่ก็เป็นโมเลกุลด้วย นะครับ เสร็จแล้วก็ โมเลกุลนะครับ กับโมเลกุลนี่ก็ ตัดกันไปฮะ สิ่งที่ได้คืออะไร นะ10กำลัง 23กับ24ครับ เราก็ จัดการนะครับ ตัวนี้ ขอลบทิ้งก่อน จะได้ไม่ขวางฮะ10กำลัง 23 ตัวนี้ นะครับเรา ย้ายขึ้นไปฮะกำลังครับเวลาย้ายขึ้นไปน่ะ เครื่องหมายมันจะเปลี่ยนไปนะครับ มัน23เนี่ยจากที่เป็นบวกอยู่ก็จะติดลบขึ้นมาทันทีนะครับ ติดลบนะครับก็เป็น10กำลังลบ23ลบ23เจอกับบวก24บวก24นี่คือมีตังค์อยู่24บาท ลบ23คือซื้อขนมไป23บาท ก็เหลือตังค์บาทหนึ่ง ก็จะกลายเป็น10กำลัง1นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้ นะครับ คูณด้วย10กำลัง1นะ ก็เอา 1.806 หาร 6.02 ให้ได้ก่อนนะครับ นะก็ใช้เครื่องคิดเลขนะครับนะเครื่องคิดเลขเราไฮเทค 1.806 นะครับ หารด้วย 6.02 ครับปึ้งออกมาเป็น 0.3 นะครับ 0.3 เนี่ยเราคูณ 10 ยกกำลัง 1 ก็ได้ 3 ใช่ไหมครับนะก็คือคูณ 10 ก็ได้ 3 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ได้นี้หมายความว่าเรา ได้ออกมาแล้วนะครับ ได้ออกมาเป็น 3 เท่ากับ 3 3 อะไรครับ n คือ โมล ตอนนี้เราได้ 3 โมลนะครับหมายความว่าได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทั้งหมด 3 โมล ก็คือตัว n ตัวนี้เรา เป็น 3 เรียบร้อย คราวนี้เรา จะต้องหา ตัวอื่นต่อนะครับ ถูกไหมครับเมื่อกี้นี้ ที่อาจารย์บอกว่า ถ้าหา n ได้แล้วจะต้องไปตามลายแทง สมบัติของเรา <laughs> ตอนนี้ลายแทงสมบัติของเรามาถึง n แล้วครับอาจารย์ลากเส้นสีแดงฮะ มาถึง n ละ แต่ยังไม่ถึงจุดข้างบนนะฮะ โจทย์ถามหากรัมต่อได้คำตอบคือโมลแล้วเรียบร้อยคือตรงนี้ฮะ เนี่ยได้คำตอบโมลแล้วเหลือกรัมครับก็แปลงโมลให้กลายเป็นกรัม อาจารย์ก็เลยเอา3โมลมาใส่ตรงกลางนี้ครับ นี่3โมลมาใส่ตรงนี้เลย และแปลง3โมลให้กลายเป็นกรัมซะ เพราะฉะนั้นสูตรของอาจารย์คือ n เท่ากับ G ส่วน MW ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น n ก็คือ3โมลใช่ไหม งั้นตัวนี้นะครับขออนุญาต เก็บไปก่อน นะเก็บไว้ก่อนนะครับ ยกสูตรนี้มาก่อนนะ ใน3โมลนะครับเอามาฝั่งนี้เลยปึ้ง3โมลคือ n ใช่ไหมครับ G หารด้วย MW MW ตัวนี้หมายถึงของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะมีคาร์บอนอยู่ตัวหนึ่ง ขอโทษครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะมีคาร์บอนอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มี O อีก2ตัวเกาะอยู่ข้างๆนะครับเป็นเส้นตรงนะฮะจริงๆเป็นเส้นตรงนะครับโทษทีเป็น linear ฮะ คาร์บอนไดออกไซด์ ตัวนี้ ออกซิเจน หนัก นะหนักทั้งหมด8 2เป็น16อ่ะ16 AMU 2ตัวอีกตัวหนึ่งก็16 AMU คาร์บอนหนัก12 AMU 16บวก12 16บวก16เป็น32 32บวก12เป็น44ฮะเพราะฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์หนัก44 atomic mass unit เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเอา คาร์บอนไดออกไซด์มาใส่ ตรงนี้44 AMU เขียนใหม่ดีกว่า ลายมือไม่ค่อย จะ work นะครับเพราะมันไม่ถนัดนะตอนนี้ 44 AMU ครับ คราวนี้ทำไงเราจะได้กรัมออกมา เราจะต้องกำจัดตัวข้างล่างเนี่ยทิ้งไปเราลบทิ้งไม่ได้นะครับ การที่จะกำจัดตัวล่างได้นั้นเราจะต้องย้ายเท่านั้น นะไม่ขอพูดถึงหลักการทางคณิตศาสตร์นะครับขอย้ายเลยแล้วกัน 44 AMU ย้ายไปคูณโมลครับ ตุ่ม4คูณ3ก็เป็น12ครับ2ตัว1 4 3 2เป็น13 132โมลกับ AMU เจอกันก็กลายเป็น กรัมนะครับ เพราะฉะนั้น G เท่ากับ132กรัมครับก็ตอบครับ132กรัม มาดู ข้อต่อไปฮะ ข้อต่อไปนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ น่าสนใจฮะ ข้อขอไข่ฮะ หาโมล แล้วก็ หามวลเหมือนกันนะครับ คราวนี้โจทย์นะฮะโจทย์ก็คือให้มา K เนี่ยครับให้มาแค่นี้ฮะ ให้ไอออนมานะให้ไอออนมา โจทย์บอกว่า K บวก 1.505 คูณ 10 กำลัง 23 ไอออน ไอออนไม่ใช่ไอรอนนะฮะไอออนหมายถึงอีออนคือ ION นะตัวนี้ฮะ หมายถึง ION ตัวนี้ฮะ ไอออนกับไอออนคนละตัวนะครับ ตัวนี้ไอออนตัวนี้หมายถึง Fe ครับคือเหล็ก ส่วนตัวนี้คือประจุฮะ เวลาอ่านไอออนกับไอรอนเนี่ย ไอออนกับไอออนอ่านให้ถูกนะครับ ตัวนี้ เขาบอกว่า ให้มาเท่านี้ไอออนวิธีการคิดนะครับ เราก็ ดูที่โจทย์มันให้หาอะไร หาโมลและหามวลได้ไหม ก็ เอาสูตรมาลองดูครับเดี๋ยวเราจะเขียนแทนค่าไปในนี้เลยกันนะ เพื่อให้ง่าย ตอนนี้มี2แยกไฟแดงฮะ โจทย์บอกว่าให้หา N และ G เพราะนักเรียนต้องมาทาง N ก่อนเสร็จแล้วค่อยไปขึ้นแบงค์บนนะหากรรมต่อ ตัวนี้โจทย์ให้มาเท่านี้ไอออนนะครับอาจารย์ขอ copy ทั้งหมดนี้ ปึ๊บตึง K บวกเท่านี้ไอออนนะฮะนะ ปึ้งเสร็จแล้วทำไงต่อไอ้ตัวข้างล่างเนี่ย 6.2 ก็เป็นไอออนด้วยนะ ครับถ้าข้างบนเป็นไอออนเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นไอออนด้วยมันเป็นกฎตายตัวครับ ของอนุภาค ไอออนกับไอออนเจอกันนะครับนะปากกาแดงซัดเลยตุ้ม หายครับ23กับ23เจอกันหายครับ ก็เหลือ 1.505 หารด้วย 6.02 ฮะ 1.505 หารด้วย 6.02 นะฮะ ปึ้ง 0.25 ครับ มันตัวนี้ได้0 จุดอะไรครับ0ตัวทีฮะ ตรงกลางได้ 0.25 โมลอะไรฮะ มี e แล้วนะครับ 0.05 0.25 โมลไอออนนะครับ นะโมลไอออนนะเพราะมันเป็นไอออนบวกเห็นไหมครับ ไอออนบวกไอออนลบเรียกเหมือนกันนะ ไม่มีไอออนบวกไอออนลบนะเรียกไอออนอย่างเดียว พอได้โมลตรงกลางเสร็จก็ขึ้นไปตัวบนนะ เพิ่นก็เอาไปแทนค่าโมลตัวนี้เลย ใช่ไหมครับเพราะตัวนี้คือโมลแทน n เลยครับ ปึ้งนะครับ แทน n ออกมามันตัวนี้ได้คำตอบแรกก็คือ 0.25 โมล ตัวนี้ครับ ถูกไหมฮะได้คำตอบแรกคำตอบที่2 G โมลเท่ากับ G ส่วน MW MW คือของตัวนี้ MW นี่หมายถึงอะตอมก็ได้หรือโมเลกุลก็ได้นะที่บอกไปตอนแรก เพราะฉะนั้น K บวก K บวกหมายถึงอะไร K บวกหมายถึงโพแทสเซียมที่เสียอิเล็กตรอนไป ไม่มีผลนะ คนบอกว่าเอ้าแล้ว K บวกเสียอิเล็กตรอนไปแล้วมวลอะตอมเราจะคิดยังไงอะเอาของ K ไหมเปิดตารางธาตุดูนะครับ K เนี่ยเลขอะตอม19ฮะ มวลอะตอม 39.09 หรือ 39.1 นั่นเอง แล้วคราวนี้ K เสียอิเล็กตรอนไปตัวเดียวนะถามว่าน้ำหนักมันหายไปเท่าไหร่ มันน้อยมากๆแล้วถ้าเปรียบเทียบก็คือว่ามันเหมือนขี้ฝุ่นมาเกาะบนตัวเราอะแล้วเราไปชั่งน้ำหนักอยู่ แล้วไอ้ขี้ฝุ่นนั้นนะมันหลุดออกไป เราก็เลยกลายเป็นบวก คือไม่ต้องเอามาคิดครับนะครับเพราะนั้นเราก็ใส่เลข39เลยวันนักเรียนเห็นประจุก็ไม่ต้องตกใจฮะ อาจารย์ก็ เอา AMU ของ K มาใส่เลยครับ39นะครับ39ฮะ Atomic Mass Unit นะฮะ คราวนี้ทำไงจะหากรัมได้ก็ต้องย้ายตัวนี้ไปครับย้ายไปคูณฝั่งนี้เวลาย้ายไปคูณเนี่ยเครื่องหมายอะไรทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องตกใจนะ แต่ถ้าจากล่างขึ้นบนเนี่ยมันจะ เปลี่ยนนะเหมือนเมื่อกี้นี้10กำลังลบอะไรเงี้ยขึ้นไปก็เป็นบวก แต่ถ้าตัวนี้ย้ายไม่มีปัญหาครับถ้าย้ายจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะครับเครื่องหมายเหมือนเดิม แต่ถ้าสลับฝั่งเดียวกันเนี่ยต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย ก็เอา39คูณ 0.25 หรือเอา39หาร4นั่นเอง นะความหมายเดียวกันนะครับ ก็คูณด้วย39ถ้าไม่จุด1ก็ไม่เป็นไรนะ 9.75 เดี๋ยวเราลองดูจุด1หน่อยแล้วกันเนาะจุด25คูณ 39.1 เห็นไหมก็ได้ 9.775 ก็ตอบ 9.775 นะครับ หรือ ตอบตัวนี้ก็ได้ฮะ 9.75 ครับก็ ตอบ 9.75 กรัมอะ ต่อไปนะครับ ข้อขอควายฮะ ข้อนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่า ข้อนี้ ก็ ไม่น่ายากครับ นี่ฮะ เขาบอกว่า เขาให้ ฟอสฟอรัสมา 6.02 10 กำลัง 22 อะตอมฮะแหมถ้าเป็น 23 นี่โมลหนึ่งพอดีนะไม่ต้องคิดเลยนะฮะ เขาให้หาโมลและมวลนะ บางคนเนี่ยมันเก่งเรื่องตัวเลขแล้วมันรู้เลยเนี่ย23กับ22ใช่ไหมต่างกัน10เท่าแสดงว่าเป็น 0.1 โมลแน่ๆนั่น ไปอย่างนั้นเลยเห็นไหมครับบางคนเก่งตัวเลขมาก ก็คิดได้ณขณะนั้นเลย อ่ะมาดูตามแผนการเรานะครับเรายังไม่คล่องก็เอาแบบนี้ไปก่อน อ่ะ ดูครับโมลและมวล step แรกต้องหาโมลก่อนเข้ามาในนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ให้ไปหามวล แล้วเพราะฉะนั้นก็แทนค่าเลยครับ นี่ปึ๊บฟอสฟอรัสเป็นอะตอมใช่ไหม ก็แทนตรงนี้เลยครับ อะตอมปึ้ง ตัวนี้ก็เป็นอะตอมด้วยฮะ เป็นอะตอมด้วย นะไอ้ข้างบนเป็นอะตอมข้างล่างก็ต้องเป็นอะตอมด้วย สังเกตดูนะอาจารย์ก็ตัดนะฮะปึ้งปึ้ง ตัดเสร็จปั๊บ 6.02 นี่ตัดทิ้งเลยครับอย่าไปคิดมากฮะ10กำลัง23มา22ถ้าอาจารย์ย้ายขึ้นไปอ่ะก็เป็น10กำลังลบ10กำลังลบ23ใช่ไหมครับ23กับ22เจอกันเหลือ10กำลังลบ1 10กำลังลบ1ก็หมายถึง 0.1 นะฮะ เพราะฉะนั้นมันมีค่าเท่ากับ 0.1 โมล โมลในที่นี้คือโมลของอะตอมฟอสฟอรัสก็ต้องเป็นโมลของ อะตอมฟอสฟอรัสนะ ได้คำตอบหนึ่งแล้วนะ นี่คำตอบที่หนึ่งได้แล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเองถ้าเข้าใจนะทำแป๊บเดียวนั่นแหละ นี่เห็นไหม เอ้ยโทษที ใส่ตรงนี้ ได้ละโมลต่อไป หาคำตอบที่2โดยการเอาโมลเนี่ยไปแทนค่า ตัว n ตัวนี้ ปึ้งแทนค่าเสร็จปั๊บ n เท่ากับ g ส่วน mw mw ตัวเนี้ยจะต้องเป็น mw ของฟอสฟอรัสตัวนี้นะครับ ฟอสฟอรัสก็เปิดตารางธาตุดู 15p ฟอสฟอรัสเลขอะตอม15น้ำหนัก 30.97 ถ้าจุด9นี่อย่าตัดทิ้งนะครับ 30.97 เอ้ย30เท่าไหร่นะ 30.97 อ่ะตีแค่31แล้วกันนะ เพื่อให้มันคิดง่ายๆ31นะ เอ้ย31 Atomic Mass Unit ก็ ขึ้นไปคูณครับ ขึ้นไปคูณ ตึง31คูณ 0.1 นะฮะ ก็31คูณจุด จริงๆไม่ต้องใช้เครื่องเลขก็ได้นะเลื่อนจุดเอาจบเลย 3.1 นะฮะ ก็ตอบ 3.1 กรัมนะข้อนี้ อ่ะข้อต่อไป นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะไม่เอาสูตรมาวางแล้วนะก็คือจะ ถือว่าคล่องแล้วนะครับ ต่อไปนะครับข้ององูครับข้อสุดท้ายสำหรับวิดีโอนี้ ตะกั่ว1อะตอมฮะ ตัวนี้เป็นตัวปัญหาครับเด็กบางคนงงฮะทำใหม่ๆทำไมให้ตะกั่วมาเนี่ย แค่ตัวเดียวเนี่ยนะ แล้วตัวเดียวจะกี่โมลแล้วจะหนักเท่าไหร่เนี่ยแค่ตัวเดียวอ่ะมาลองดูแล้วกัน นะก็คือตามสูตรนะครับ สูตรนี้ นะให้สูตรนี้มาก็เอาสูตรนี้มาใช้ซะ ตะกั่ว1อะตอมก็เอา1อะตอมมาครับ เห็นไหมตาม step เดิม1อะตอมก็เป็นอนุภาคเหมือนกัน อนุภาค เราเรียกว่าอะโทมัส1อะตอมถ้าข้างบนเป็นอะตอมข้างล่างก็ เป็นอะตอมด้วย เห็นไหม step เดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เสร็จแล้วก็ตัดฮะ อะตอมกับอะตอมตัดทิ้งไป ก็เอา1เนี่ยหาร 6.02 ส่วน10กำลัง23ตัวนี้ ย้ายขึ้นไปเป็นลบ23ครับถ้าเกิดจานย้ายขึ้นไปข้างบน ฟึดนะเห็นไหม เอาไปหมดนะฮะเนี่ย1หาร 6.02 ได้เท่าไหร่ ก็ ดูฮะ1หารด้วย 6.02 ฮะ ได้เป็น 0.166 ก็เป็น 0.17 แล้วกัน นะ 0.17 ได้ 0.17 คูณ10กำลัง ลบ23คราวนี้ มันเป็นอะตอมใช่ไหมครับมันเพราะมันก็เป็นโมลของอะตอม คราวนี้อย่าพึ่งนะฮะเขาไม่นิยมเขียน 0.17 นะ เขานิยมเขียน 1.7 คราวนี้วิธีการเลื่อนหน่วยนะอาจารย์จะสอนไปเลยแล้วกันตัวนี้นะฮะเลื่อนหน่วยง่ายมากไม่ยาก นะก็ copy ตัวนี้มาครับ <laughs> วิธีการนะ วางเลยครับ ปึ้งเห็นไหมครับ2ตัวนี้เหมือนกันแล้วตัดทิ้งไป เอามันออกไปเลยครับ เอามันออกไปก่อนนะฮะ ต่อไปดูตัวหน้าครับ ตัวหน้าเนี่ยให้เราเขียนอยากให้ตัวหน้าเป็นอะไรสมมุติอยากให้เป็น 1.7 เขียนเลยครับ 1.7 ไอ้นี่เหมือนกันแล้วใช่ไหม ไอ้นี่เหมือนกันไม่ต้องไม่เกี่ยวแล้วนะเอาไปไกลๆเลยนะครับห้ามมองแค่ตัวนี้นะฮะ อาจารย์ตีกรอบไว้ให้ มองแค่ตัวนี้นะ อ่ะ 0.17 กับ 1.7 ทำไงให้เท่ากันตัวบนทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวบนมันเป็นต้นฉบับ ตัวล่างนี้เราต้องคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย 10ยกกำลังอะไรถึงจะเท่ากับ 0.17 1.7 คูณอะไรได้ 0.17 ต้องเลื่อนจุดไปทางซ้ายใช่ไหม ก็เป็นลบ1ถูกไหมครับ คราวนี้ตัวบนกับตัวล่างเท่ากันแล้ว ไอ้2ตัวนี้กลับมาได้แล้วครับเห็นไหม กลับมาได้แล้ว ถูกไหมครับ2ตัวนี้กลับมาได้แล้วก็ 1.7 คูณ 10กำลัง23 ก็มีค่าเท่ากับ 1.7 คูณ 10กำลังลบ1แล้วก็คูณ 10กำลังลบ23นะฮะลบ1กับลบ23เจอกันนะก็กลายเป็นลบ24มันตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น 1.7 คูณ 10กำลังลบ24ฮะ เห็นไหมครับมา คูณ 10กำลัง ลบ24ฮะ ก็เป็นโมลนะโมลอย่างนี้นะ MOLE แล้วก็ อะโทมัส หรืออะตอมนั่นเอง ก็ตอบ ข้อแรกนะคือข้อกไก่ เอ้ยไม่ใช่หาโมลฮะได้โมลแล้วนะ ได้โมลละต่อไปหากรัมฮะมาดูดิ คิดดูนะครับ 1.7 คูณ 10กำลังลบ24 โมลนะตอบโอ้โหมันน้อยมาก เพิ่ง เอาโมลมาแทนค่าตรงนี้ นะเดี๋ยวหมดวิดีโอนี้แล้วจะพักแล้วนะครับ พอดี ป่วยอยู่นะครับ ช่วงนี้หวัดลงครับ ก็ หมดวิดีโอนี้ก็ขอพักก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยววันหลังมาทำให้ใหม่ 1.7 คูณ 10กำลังลบ24 โมลอะตอม เท่ากับ G ส่วน MW MW ของเลสก็ไปดูเอ๊ะตะกั่วมันเท่าไหร่นะเราเคยจำได้ไหมครับ207ก็เอามาใส่ข้างล่างนี้207 2 207 207ก็เอามาใส่เลยครับปึ้ง Atomic Mass Unit อย่าลืมเขียนนะครับบางทีเดี๋ยวเราจะหลงมันคืออะไร เสร็จแล้วก็ ตัวนี้2ตัวนี้ก็ทำไงรู้กรรมก็ย้ายไปคูณกันครับ เสร็จเลยครับ ตัวนี้คูณกัน ก็ 1.7 คูณ207 AMU ก็ตอบเป็นกรัม ก็คูณกันดูนะครับ คูณดูนะครับ207คูณ 1.7 เท่ากับ 351.9 ก็เป็น352แล้วกัน352คูณ10กำลังลบ24อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเลื่อนหน่วยให้ดู352ฮะ โทษทีฮะ352คูณ10กำลังลบ24คราวนี้มันไม่เป็นโมลแล้วนะมันกลายเป็นกรัมแล้วนะฮะเห็นไหม เท่านี้กรัมคือน้อยมากๆเลยนะแต่คราวนี้เขาไม่นิยมใช้ตัวนี้นะฮะ ไม่นิยมใช้ครับ เวลาตอบมันไม่นิยมตอบเป็นเลขเยอะขนาดนี้ นิยมตอบเป็นจุดทศนิยม3จุดอะไรประมาณเนี้ย52คูณ10ยกกำลังอะไรถึงจะเป็น352เหมือนเดิมครับ จากดูข้างล่างเนี่ยทำไงให้เท่ากับตัวบนไอ้2ตัวนี้มันเท่ากันแล้วปล่อยมัน เลื่อนไป2ขวางขวา2อันใช่ไหมก็เป็น10กำลัง2ฮะ งั้นตัวบนกับตัวล่างเนี่ยเท่ากันละ ก็เป็น 3.52 คูณ10กำลัง2คูณ10กำลังลบ24ลบ24เจอกับ2ก็เหลือลบ22ก็จึงตอบ เป็น 3.52 คูณ10กำลัง22กรัมครับ ทำให้คำตอบที่แท้จริงคือตัวนี้ฮะ เวลาไปสอบแกดแพทเนี่ยเขาใช้นิยมใช้เลขแบบสวยงามแบบนี้จะไม่นิยมใช้เลขที่มันยาวๆนะครับ ครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ คอยติดตามผลงานกันนะครับเดี๋ยว อัพขึ้นให้เรื่อยๆนะครับถ้าหายป่วยเมื่อไหร่ก็จะขึ้นมาอัพใหม่นะครับขอบคุณมากครับ